สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันที่ธนกรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคนะครับ จะมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ ก็คือการทำความสะอาดรังนก รังนกที่เราใช้เพาะนกนะครับ เราต้องมีรอบในการจัดทำความสะอาด อย่างน้อยๆเราก็ ป้องกันมด ป้องกันไรนกนะครับ ที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ในรังเพาะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วนะครับ มีประสบการณ์แล้วก็น่าจะรู้เทคนิคในการทำความสะอาด แล้วก็รอบระยะเวลาในการทำความสะอาดนะครับ ส่วนธนกรฟาร์มของเรานะครับ ผมก็จะมีรอบอยู่ประมาณ สองเดือนครั้งนะครับเพื่อนๆ โดยจะใช้แป้งนะครับ แป้งที่หาซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะครับ ก็คือ แป้งทิกต็อกนะครับ เพื่อนๆหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ยาสัตว์นะครับ ก็จะมีแป้งตัวนี้ขายอยู่ จะได้ช่วยเอามาทำความสะอาดในรังเพาะเรานะครับ ใช้ในการกำจัด ไร มด ที่จะมาเป็น แมลงในการรบกวนนกของเรานะครับ เพื่อนๆ เนาะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็จะกระตุ้น นะครับเพื่อนๆดูนี้นะครับ กระตุ้นการสร้างรังใหม่นะครับสำหรับเลิฟเบิร์ดขอบตา ผมก็จะใช้เป็นหญ้านะครับ หญ้าขน ในช่วงนี้หญ้าขนก็จะหายากหน่อยนะครับ ในพื้นที่ของผม ผมก็จะมีหญ้าเนเปียนะครับ เข้ามาเสริม แต่ถ้าเป็นนก เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา ผมก็จะใช้เป็นขี้เลื่อยนะครับ เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา cockatiel green cheek sun conure ผมจะใช้ขี้เลื่อย ตัวที่จะใช้หญ้านะครับ ก็จะมีเลิฟเบิร์ดขอบตา และก็ monk ตัวนี้ผมจะใช้หญ้าเป็นตัวหลัก ในการให้นกใช้ทำรังนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ทำอยู่เป็นประจำก็น่าจะพอเข้าใจ แต่วันนี้ผมก็จะมาบอกสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกใหม่ หรือสมาชิกที่เลี้ยงนกใหม่นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับวิธีการ ที่จะดูแลนกในฟาร์มของเรา ในบ้านของเรา ในกรงนกของเรา ให้นกอยู่อย่าง สบายมีความสุข ก็จะได้ผลิตลูกให้เรานะครับ เพื่อนๆครับ เนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการโรยแป้ง นะครับ ส่วนหญ้าเนี่ยก็คือวางเลยนะเพื่อนๆ นก เลิฟเบิร์ดขอบตา ผมก็จะใช้วิธีการวางกับพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้นกได้จิกเข้าไปทำรัง ส่วนเลิฟเบิร์ด ไม่ขอบตาหลังจากที่ทำความสะอาดโรยแป้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนขี้เลื่อยใหม่ นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคครับ ไปดูกันครับ ด้านหน้านี้จะเป็นรังเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับเพื่อนๆ ก็ส่องเข้าไปแล้ว คอกนี้ก็ไม่มีเศษ เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนที่จะใช้แป้งทำความสะอาดครับเพื่อนๆ นะ เคาะทำความสะอาดนะครับเคาะลงถังไปเลย ครับเราจะได้เปลี่ยน ใส่แป้งแล้วก็ ให้นก ทำรังใหม่นะครับ เราก็จะ รังที่สองเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวถอดออกมาดู รังที่สอง สภาพด้านในนะครับก็จะประมาณนี้ เคาะทิ้งเลยครับ เคาะออกให้หมดนะเพื่อนๆ รอบแต่ละครั้งเราก็จะ ผมจะใช้วิธีใช้ตะขอแบบนี้นะครับ ตะขอแล้วก็ใช้ เหล็กเส้น เพื่อที่จะให้มารับกับตะขอกรงนกนะครับ นะครับ เราก็จะทำประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ใช้แป้ง ผมใช้แป้งยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อฝาเขียว นะครับ เพื่อนก็ลองหาซื้อได้ตาม ร้าน ขายอาหารสัตว์ยาสัตว์ทั่วไปนะครับ ใช้วิธีโรยเข้าไปอย่างเงี้ยเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่ไปเลย สะบัดสะบัดใส่เข้าไปเลย เวลาทำความสะอาดใส่แป้งนะครับ สำหรับ รัง แต่ละกรงนะครับเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลย เคาะทำความสะอาด แล้วก็โรยแป้ง ยกเว้นรังที่มีไข่นะครับแล้วก็มีลูกนก นี้จะข้ามไปก่อน เพราะว่าการทำรัง การสร้างรัง แต่ละกรง ก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่รังไหนที่ไม่มีไข่ก็เปลี่ยนได้เลย ทำความสะอาดโรยแป้ง สำหรับหญ้าเนเปียนะครับที่เห็นอยู่นี้คือหญ้าเนเปีย ปลูกไว้ในพื้นที่นี้แหละครับกรณีที่หญ้าขน มันหายาก หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งหญ้าขนก็จะหายากนิดนึง แต่ถ้าตาม ตามห้วยตามหนองนะครับตามริมถนนเนี่ยที่มีน้ำอยู่เนี่ย ก็จะ พอเห็นนะครับ แต่ในพื้นที่เนี่ยผมก็จะใช้หญ้าในพื้นที่นะครับ เพื่อลดการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะครับ ก็จะปลูกเอง ครับ ผมวางพื้นไว้อย่างนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ย วางไว้อย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเขาลงมาเก็บกินนะครับ ส่วนหนึ่งกินส่วนหนึ่งก็เอาไปทำรัง กระตุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้สำหรับ เลิฟเบิร์ดขอบตา นะก็ทำประมาณนี้ครับทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับเพื่อนๆนะ อ่าปิดไว้ก่อนครับ บางครั้งนะครับ ระหว่าง ระหว่างอ่ารังนะครับเพื่อนๆผมก็จะโรยเหมือนกันนะครับ โรยแป้งนิดหน่อยแล้วก็ด้านบนนิดนึงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับระหว่าง ใส่หมดเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็บางครั้งเนี่ยก็จะมีมดขึ้นมา ก็จะช่วยป้องกันมดไม่ให้ขึ้นได้นะครับ ส่วนไรนกเนี่ย เราทำความสะอาดแบบนี้ไรนกก็จะลดลงไป นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู รัง เริ่มไม่ขอบตาด้านนี้ครับเพื่อนๆ นะครับ สำหรับรังเริ่มไม่ขอบนะครับเราก็จะเช็คเหมือนกัน รังนี้มีไข่ครับ แบบนี้ต้องข้ามไปก่อนครับเพื่อนๆ ถ้ารอบไม่ได้ทำพร้อมกันนะครับชุดนี้ก็จะไปทำตอนที่เก็บลูกนก เก็บลูกนกออกจากรังแล้วก็ทำความสะอาดโรยแป้ง แล้วก็เปลี่ยนขี้เลื่อยใหม่ครับ รังนี้ข้ามไปก่อนครับ รังนี้เป็นไง รังนี้ก็มีไข่ครับเพื่อนๆ ไปทำ ตอนที่เก็บลูกนกเลยครับ ข้ามไปก่อนครับ อ่า แบบนี้อยู่ในรอบเลยครับเคาะทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนขี้เลื่อยใส่แป้งนะครับ เอาออกให้สะอาดเลยครับ แขวนไว้เหมือนเดิม แบบนี้ก็สะดวกสบายนะครับก็คือตะขอที่ติดมากับรังนะครับ เอามาเปลี่ยนมุมแล้วก็ ตัวที่เราจะเกาะเนี่ยก็จะใช้เป็นเหล็กเส้น ที่ฟาร์มผมเนี่ยจะเป็นใช้เหล็กเส้นสองหุ่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโรยแป้งครับ โรยแป้งนะครับ ใส่แป้งเข้าไปเลย ประมาณนี้ครับ นี่นะครับใส่แป้งเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็ เอาขี้เลื่อยนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ใส่ประมาณสองกำมือนะครับ สองกำมือผมใหญ่พอสมควรนะครับ นะประมาณไหนดูดิ ครับใส่เข้าไปแล้วก็ จะอยู่ระดับของ กล่องด้านล่างนะครับที่จะเป็นบานพับ นี่ครับ ก็เสร็จสิ้นในการ ทำความสะอาดรังนก โดยการโรยแป้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนขี้เลื่อยใหม่ ระเบิดไม่ขอบตา ส่วนระเบิดขอบตาก็ เคาะทำความสะอาดโรยแป้ง แล้วก็วางหญ้ากระตุ้นการสร้างรังครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับเทคนิคดีๆมีมาบอกวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาด รังนกนะครับ การโรยแป้ง การใช้หญ้ากระตุ้น แล้วก็การเปลี่ยนขี้เลื่อยใหม่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเพาะนกนะครับเพื่อนๆ นกไม่มีศัตรูรบกวน ก็จะออกไข่ผลิตลูกให้เรานะครับเราก็จะได้ลูกนก สำหรับคนที่อาจจำหน่ายลูกนกนะครับเหมือนผมเนี่ยก็ผมก็จะมีลูกนกไว้จำหน่ายนะครับ มีความสุขแล้วก็มีรายได้ด้วยครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามช่องธนกรฟาร์มของเราด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ